Z T V.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ZTV มาแล้วนะครับ แล้ววันนี้อยู่กับพี่ยุทธนะครับในช่วงของ Z Street ขับอย่างไรให้ประหยัดและปลอดภัยกับ isuzu ครับ วันนี้จะมาพูดในเรื่องของเทคนิคการดูแลรถ
ครับ
คือไม่ใช่คันเดียวพี่หลาย ๆ คัน ปัญหาแน่นอนเลยการดูแลเนี่ยจะดูแลยังไงให้มันทั่วถึง
รถยนต์หนึ่งคันถ้าใช้น้อยๆเนี่ย
ครับ
น้ำมันเติมเต็มถังเอาไว้เลย ส่วนที่สองคือพยายามให้รถเกิดการขยับ
ครับ อืม
เจ็ดวันสักครั้งก็ยังดี สตาร์ทเครื่องยนต์ เดินหน้าถอยหลังขับรถใกล้ๆ สั้นๆนะครับแล้วก็มาจอดต่อ
ครับผม ครับผม
ส่วนที่สามก็คือถ้าเราเน้นจอดมากกว่าขับช่วยเติมลมยางเพิ่ม
ครับ อ๋อ
ลมยางนี่คืออาจจะมากกว่าปกติสักห้าปอนด์สิบปอนด์เติมไปนะครับเพราะว่าจำเป็นดีกว่าปล่อยให้ยางมันแบนแต่ทีนี้อย่าลืมนะครับว่ารถจอดอยู่กับที่เนี่ย
ครับผม ครับ
มันมีความสึกหรอเกิดขึ้นทั้งยางรถยนต์และช่วงล่าง
อืม
และก็มีรถยนต์บางยี่ห้อครับ
ครับ
บางท่านหวังดีที่บ้านทำเป็นลิฟต์ยกรถ
อ่า ครับ
รถหลายยี่ห้อก็คือไม่สามารถยกลอยได้นะช่วงล่างเสียเหมือนกัน
อ๋อ
จุดต่อมาคือรถยนต์เนี่ยจอดในบ้านมีหลังคาคลุมทั้งหมดใช่หรือไม่
ครับ
ถ้าใช่โชคดีไปถ้าไม่ใช่ก็คือเอารถที่จอดตากแดดตากฝนมาเช็ดล้างเคลือบสีบ้าง
อืม ครับผม
นะครับถ้าจอดอยู่ในบริเวณบ้านแต่มีความรก
อืม
มีสนามหญ้ามีกองก่อสร้างมันจะมีสิ่งมีชีวิตที่ไม่พึงประสงค์มาอยู่กับรถเราด้วยอย่างเช่นงูหนู
อืม ครับ
ก็ต้องทำให้พื้นที่นั้นเคลียร์สะอาดโล่ง
อืม
รถยนต์หนึ่งคันไม่ขับไม่ขับก็ต้องเช็คนะครับว่ากี่กิโลเมตรหรือกี่เดือนแล้ว
ครับผม ครับผม
แล้วก็ดูว่าถ้าเกิดมันครบแปดเดือนเนี่ยวิ่งไปกี่กิโลเมตรนะครับก็สมควรที่ต้องเปลี่ยนน้ำมันหล่อลื่นแล้วก็กลับมาจุดตั้งต้นใหม่ครับก็คือน้ำมันที่เติมเต็มถังเนี่ยอย่าปล่อยไว้ในถังนานเกิน
เออ
สี่ห้า เดือน
เอาเหรอ เออ
บางครั้งเคยได้ยินคำว่าน้ำมันบูด
ครับ ครับผม
ก็คือน้ำมันมันเป็นระบบปิดนะครับ
ครับ
และเชื้อเพลิงที่เราเติมเนี่ยมีความหลากหลายของการเลือกใช้เพราะฉะนั้น
อา
จะเป็นเชื้อเพลิงที่แบบผสมผสานอะไรมาก็ได้แต่คือน้ำมันเต็มถังหนึ่งถังเนี่ยที่เราใช้เนี่ย
ครับผม
ควรใช้แล้วก็ไล่ไปนะครับ
อืม
แล้วก็รถยนต์ไม่จอดอยู่ในความร้อนความชื้นที่สูง
ครับ
โอกาสเกิดออกซิเดชันก็น้อยลง
อืม
ในขณะเดียวกันรถยนต์ที่เราใช้เนี่ยต้องพยายามใช้น้ำมันให้เป็นไปตามรอบด้วยเหมือนกัน
อ๋อ
ไม่ใช่ว่าน้ำมันเติมเต็มถังถึงปีน้ำมันก็ยังครึ่งถัง
ครับผม
อันนี้ก็ถือว่านานมากแล้วก็น้ำมันเนี่ยมันเกิดปฏิกิริยาต่างๆได้หมด
เขาบอกว่ารถจอดนานๆเนี่ยส่วนใหญ่จะพังมากกว่ารถใช้ทุกวัน อันนี้จริงไหมพี่เออจริงไหมครับผม
อันนี้แน่นอนครับอันนี้แน่นอน แล้วก็อยากเน้นเลยนะครับว่าถ้าเป็นรถยนต์ญี่ปุ่นเนี่ยนะครับจอดนานๆสู้ไหว
ครับ ครับผม เอาไหวใช่ไหมฮะ
แต่ถ้าเป็นรถยนต์สัญชาติอื่นนะ
<laughs> ครับ
จอดนานๆนะเสียแน่นอนมันก็เหมือนกับการที่เราซื้ออุปกรณ์ไฟฟ้ามาแล้วก็ไม่ไม่เสียบปลั๊กไฟ
อา
ไฟไม่เดินเข้าระบบแอมซื้อทีวีมาไม่เคยเปิดทีวีไม่เคยเสียบปลั๊กไฟทีวีไม่เคยเปิด
อา ครับผม
ทีวีไม่เคยเชื่อมต่อหรือซื้อพัดลมมาไม่เคยกดเปิดเลยเป็นปีๆมากดเปิดอีกทีมอเตอร์มันก็อาจจะมีความผิดเพี้ยนเกิดขึ้นได้
เออ โอ้โฮนะแล้วแต่ละคันมันก็ไม่ใช่ถูกๆนะ
ใช่ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครมีหลายคันเนี่ยก็ต้องดูแลให้ถึงด้วยไม่งั้นเดี๋ยวเสียเดี๋ยวพังเดี๋ยวอะไรแน่นอน
ครับ
อย่างผมมีแค่คันนี้คันเดียวพอแล้วฮะตอบโจทย์นี่
นี่ ต้องอย่างนี้เลย
มีหลายคันก็อย่าลืมดูแลกันด้วยนะครับ เดี๋ยวจะเสียน้อยเสียมากนะ เอามาสตาร์ท เอามาขับเล่นด้วยนะครับ จะได้ทั่วถึงหน่อยนะครับ วันนี้หมดเวลาของผมกับพี่ยุทธแล้วนะครับ ในช่วงของ Z Street ครับ ขับอย่างไรให้ประหยัดและปลอดภัยกับ isuzu ครับ